จ้าพี่น้องมื้อนี้อุ้ยก็สิพามาเฮ็ดเมนูนึ่งกบจ้านึ่งกบนาจ้าเฮาก็นำกบไปทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวไปตำพริกแกงกันเลยจ้าจ้าวัตถุดิบพริกแกงเนาะจ้าก็สิมีใบมะกรูดตะไคร้พริกแห้งหอมแดงกระเทียมจ้าเฮาก็สิตำตำโขกโขกให้ละเอียดแบบนี้เลยจ้า ตำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าก็สิไปนำใส่กันกับกบจ้าที่เฮาเตรียมไว้จ้า ขวดขวดพริกแกงออกเลยจ้า อุ้ยก็สิใส่พริกแห้งเด้อจ้านี่ตำสีจะออกแดงๆอุ้ยหอมพริกแกงจ้าตำเองจ้านี่ เฮาก็เอามาปรุงผงชูรสน้ำปูน้ำปลาไปละจ้า เพื่อความหอมแซ่บนัวเนาะจ้า พริกแกงก็ใส่ลงไปหลายๆจ้า ผงชูรสจ้า ตามด้วยน้ำปลาเหยาะนิดนึงเนาะจ้าตอนทำไอ้ตำพริกพริกแกงน่ะอุ้ยก็ใส่เกลือไปแล้วเราบ่ต้องใส่หลายจ้า คนๆคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า นี่ล่ะจ้าวิธีนึ่งกบจ้านึ่งหม้อหมกหม้อจ้านี่ เป็นโตแบบนี้เลยจ้า อุ้ยหอมจ้าพี่น้องหอมพริกแกง นำไปข้างไฟจ้า เอาน้ำ เติมลงด้วยจ้าถ้าน้ำที่ว่าน้ำพริกแกงน้ำกบเฮาแห้งหมดแล้วเฮาก็เติมน้ำลงไปอีกเรื่อยๆจนกว่ากบเฮาจะสุกจะเปื่อยจ้าอุ้ยก็ใช้เวลาต้มหรือนึ่งกบเนี่ยจ้าประมาณ ครึ่งชั่วโมงจ้า ตามด้วยผักอีตู่ไทยหรือใบกะเพราเนาะจ้าโรยหน้าจ้า นี่กบตัวใหญ่ๆแม่ไข่ เปื่อยดีคักพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งก่อนเด้อจ้า อืม โอ้เผ็ดขึ้นสมอง แซ่บคัก อำพี่น้องจ๋านี่คือหน้าตาหนึ่งกบของอุ้ยจ้านี่โตใหญ่ๆนี่จ้า เปื่อยดีดีจ้านี่ พูดอ่ะ แม่ไข่พร้อมเด้อจ้านี่ แม่ไข่พร้อม อันนี้ก็คือทอดแมงกอกจ้านี่ ทอดแมงกอก อันดับแรกก็สิกินทอดแมงกอกก่อน อืม แซ่บคัก อันนี้กบจ้าเนี่ย กบเฒ่า โอ้ฮ้อน อืม แซ่บคักจ้าแซ่บคัก เป็นทงไห้ทงนาจ้าพี่น้อง พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า กบเนี่ยสามารถเฮ็ดได้หลายอย่างจ้าเป็นหมกเป็นแจ่ว เป็นอ่อมเป็นผัดกะเพราก็ได้จ้า แต่มื้อนี้อุ้ย เลือกที่จะนึ่งกบให้กินจ้าเนี่ย อืม ครับครับ อันนี้ไข่อึ่ง เอ้ยไข่กบบ่ผิดอืม จำน้ำก่อนพี่น้อง อืม อันนี้ไข่กบ ไข่กบบักใหญ่เลย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนสะใจคักจ้าเนี่ย แซ่บคัก อันนี้คือไข่ ไข่กบจ้ะนี่ไข่กบ แซ่บแห้งแซ่บแห้งจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มากินน้ำกันแซ่บนัวน้ำกันจ้ะนี่ ฮ้อน เอาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิอำลาพาจากกันเด้อจ้ากับ กินหนึ่งกบนี่ละจ้า แซ่บน้ำกัน